เปิดคลิปมาด้วยจังหวะมันๆนะครับแก้ง่วงกันหน่อย ตอนนี้เราก็เดินทางออกจากอิต่องปิล็อกแล้วนะครับมุ่งหน้าไปที่สังขบุรีต่อเลยนะครับส่วนใครที่จะขึ้นมาอิต่องปิล็อกนะครับก็ระวังเส้นทางด้วยนะครับมีทั้งถนนขาดดินสไลด์นะครับยังไงก็ระวังกันด้วยเนาะ ระหว่างการเดินทางนะครับเราก็จะเห็นวิวแบบนี้เกือบตลอดเส้นทางเลยนะครับเราก็แวะฉี่แวะถ่ายรูปกันนิดนึงนะครับ
อ่ะก่อนที่จะไป สังขะนะฮะเราก็แวะตรงนี้ก่อนแล้วกัน มาเจอ ร้านกาแฟนะฮะคาเฟ่ สวยๆแล้วก็วิวดีๆนะฮะก็เลย แวะซะหน่อยแล้วกัน
เราก็จัดกาแฟไปคนละแก้วนะครับสดชื่นเลยทีเดียวนะครับ สงสัยจะเจอกาแฟปลอมนะครับ <laughs> หยอกๆนะครับคุณนายเขาไม่ดื่มกาแฟนะฮะเขาดื่มชาเขียว
ต้องค่อยๆไหลลงไป
แอดก็แอบหยอดยานอนหลับลงไปนิดนึงนะครับ จมเกงโผดนะครับแสบหู ขับรถมาอีกสักพักนะครับแล้วก็มาถึง สังขบุรีนะครับ ระยะเวลาในการเดินทางจากอิต่องปิล็อกไปสังขบุรีก็ประมาณ3ชั่วโมงกว่าๆนะครับ
กินหมูกระทะ
นี่หมูกระทะครับ เขาบริการถ้วยจานให้ด้วย
คืนนี้เราพักที่บ้านดอกบัวโฮมสเตย์นะครับ
บัว
ที่นี่มีบริการที่จอดรถด้วยนะครับ ที่พักจะอยู่ติดกับสะพานมอญฝั่งหมู่บ้านมอญนะครับ พอมาถึงที่พักนะครับเราก็จัดหมูกระทะอีกแล้วนะครับที่นี่มีบริการสั่งได้นะครับ หลังจากอิ่มท้องนะครับเราก็พักผ่อนกันสักงีบหนึ่งรอช่วงเย็นๆนะครับค่อยออกไปเดินเล่นสะพานนะฮะ
<laughs> สดิ้งหน่อยสดิ้งหน่อยสดิ้งนิดนึง <laughs> ตอนนี้แอดก็อยู่บนสะพานไม้นะครับสะพานมอญนะซึ่งเราพักตรงนี้นะ เราพักตรงนี้นะเนี่ย เราพักอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมาถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่ง <laughs>
พอเราเดินขึ้นมาบนสะพานนะครับสิ่งแรกที่เห็นก็คือ
เดี๋ยวรอให้เขาเปิดไฟก่อนแล้วค่อย ถ่ายรูป
เพื่อนบังกล้องนะฮะ
จะได้มีแสงไฟ
ไม่ใช่นะครับสิ่งแรกที่เห็นก็คือน้องๆนะครับแต่งชุดมอญแล้วก็มี เขาเรียกอะไรมีโถนะครับอยู่บนหัว ตอนนี้ก็กำลังทะเลาะกันเรื่องแบ่งตังค์กันอยู่นะครับพี่เขาให้แบงค์ร้อยไปแล้วเขาบอกว่า ให้น้องๆเนี่ยไปแบ่งกันให้เท่าๆกันนะครับส่วนเจ้าตัวเล็กนะครับก็ทำหน้างงๆนะฮะ
มันก็คนละแบบอะครับ
แนว
คนละแบบกัน
ตรงนั้นเป็นภูเขาเป็นน้ำตก ไม่3 ชั่วโมง
ส่วนพี่คนนี้นะครับเขาเห็นเราใส่เสื้ออิต่องปิล็อกนะครับเขาก็เลยอยากไปเขาก็เลยถามเราว่าจากสังขบุรีไปอิต่องเนี่ยมันไกลไหมนะฮะ สะพานมอญหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสะพานอุตมานุสรณ์ เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยมีความยาวถึง 850 เมตร สร้างเพื่อใช้เชื่อมต่อข้ามระหว่างแม่น้ำซองกาเลียเชื่อมสัญจรมอญสังขบุรี
Didn't wanna make things harder when we're already breaking. You never guess the things I thought of when my scars were aching. I try to make you understand.
เท่าไหร่น้อง
This isn't how it's meant to be. I'm not the one that's holding on to something that's already gone.
เฮ้ยบรรยากาศแบบนี้แอดไม่ได้เจอนานแล้วนะครับครอบครัวนั่งดูทีวีด้วยกันแต่ได้มาเจออีกครั้งที่นี่นะครับ
ไม่รู้เขาเป็นอะไรนะครับ สงสัยอยากจะย่อย นี่นะฮะ เราพักตรงนี้นะครับ <laughs> ใต้สะพานเลยเนี่ย
ที่พักที่นี่นะครับมีบริการทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดใส่บาตรตอนเช้านะครับชุดเสื้อผ้ามอญล่องเรือเที่ยววัดจมน้ำนะฮะเข้ามาพักที่นี่ก็ถามเขาเลยนะครับว่ามีแพ็กเกจอะไรบ้างนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของเช้าอีกวันนะครับช่วงเช้าๆพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มจะเปิดร้านกันละ
วันนี้เรามาฝนตกพอดี
ร้านกาแฟ ร้านโจ๊กนะฮะก็เปิดแต่เช้าเหมือนกันนะครับ มาเที่ยวสังขบุรีนะครับสิ่งที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับก็นายพูดนะครับทำไมแอดคิดไปถึงไอ้น้องโอลิฟนะครับอะไรนะมีรัดนายเธอมีรัดนายนำฟังกับบออกนะครับ หลังจากใส่บาตรอิ่มบุญแล้วนะครับเราก็มาอิ่มท้องกันที่ร้านโจ๊กนะฮะแอดก็จำชื่อไม่ได้ด้วยสิ แต่ก็อยู่ตรงที่เราใส่บาตรนั่นแหละนะครับ หลังจากที่อิ่มน้องนะไม่ใช่นะครับอิ่มท้องนะครับเราก็ไปเดินชมวิวบรรยากาศตอนเช้าบนสะพานนะครับ แหมสาวมอญเต็มสะพานไปหมดเลยนะครับ <laughs> ช่วงเช้าๆนะครับบนสะพานมอญเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยนะครับมีหมอกฟุ้งๆบางๆด้วยนะครับแล้วก็ background ด้านหลังนี่สวยนะครับ เป็นวิวแม่น้ำภูเขาแล้วก็หมอกจางๆด้วยนะครับผม สาวๆก็แชะกันมันเลยนะครับน่าจะได้ไปประมาณ 8,000 รูปนะฮะ
เขาเนาะ เผลอไง ขำคุยขำ
ไปต่อกันนะครับ ทีนี้เราก็จะไปไหว้พระวัดจมน้ำนะครับ ก็คือเหมาแพ็กเกจ3วัดนะครับ เราก็ใช้บริการเรือจากที่พักนั่นแหละนะฮะ ก็500 บาทนะครับ รวม3วัด แต่ถ้า1วัดนี่ก็300 บาทนะครับ ดูป้าๆเขาจับมือประคองกันแล้วน่ารักมากเลยนะครับ ระหว่างที่เรานั่งเรือไปชมวัดนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ตอนเช้าๆนะฮะ มองไปข้างหน้านี่จะเห็นภูเขาแล้วก็เห็นเมฆหมอกนะครับ
If I were
สวยงามจริงๆครับ
to the sea, baby, I never see. For I would fall into the light. Every time I try to breathe, the moon will rise
ตรงนี้ก็จะเป็นวัดแรกครับผม
to me.
เนี่ยบริเวณนี้ก็จะเป็นวัดวังวิเวการามครับ เป็นวัดเก่าหลวงพ่ออุตมะครับผม
อ๋อเมื่อก่อนวัดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
นะ ใช่ครับเพราะสมัยก่อนนะครับเขายังไม่ได้สร้างเขื่อนนะตรงนี้จะเป็นร่องน้ำเป็นห้วยเล็กๆอยู่
โอ
เมืองสัง้ขาเก่าก็อยู่บริเวณแม่น้ำนี่หมดเลยครับ
ครับ
เขาก็สร้างเขื่อนก็กลางน้ำนี่ครับเมืองนี่จมหมดเลยครับทั้งอำเภอสังขะอำเภอก็อยู่ตรงเกาะตรงกลางแม่น้ำตรงนี้เลย
อืม
ไอ้ตรงหญ้าดำๆนั่นนะตรงนั้นจะเป็นเกาะ
ตรงนั้นนะฮะ
ครับผม
อันนี้เรียกว่าแม่น้ำอะไรคะ
เขาเรียกว่าแม่น้ำสามประสบครับ
สามประสบ
ครับผมสามประสบเพราะว่าสามสายครับไหลมาบรรจบด้วยกันครับ
มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีแม่น้ำบีคลี่ครับแล้วก็แม่น้ำสองกะเลียแล้วก็แม่น้ำลันตี
อืม
แม่น้ำบีคลี่ก็จะไหลมาจากพม่าครับเนี่ยเส้นนี้พี่เข้าข้างในเนี่ย แล้วก็แม่น้ำ สองกะเลียตรงสะพานไม้ที่เราออกมานะจะมาจากทุ่งใหญ่นเรศวร แล้วก็สายที่สามอยู่ฝั่งเนี่ยตรงสะพานลันตีครับ
ครับ
นะเขาเรียกว่าแม่น้ำลันตีก็จะมาจากประเทศไทย เนี่ยสามสายไหลมาบรรจบอยู่กลางแม่น้ำเนี่ยหน้าวัดหลวงพ่ออุตมะครับผมตรงกลางนี่เลยเขาเรียกว่าสามประสบ
โอ้ ครับ
สามประสบก็จะเป็นจุดกำเนิดของแม่น้ำแควน้อยพี่
สุดยอดเลยนะครับทริปนี้นะฮะ ได้ทั้งประสบการณ์ได้ทั้งความรู้นะครับ เอาไว้ไปเล่าให้ลูกหลานฟังนะครับ ว่าที่นี่นะ คุณพ่อคุณปู่เคยมาที่นี่แล้วนะฮะ
'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor.
'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling. 'Cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. 'Cause we be on the top floor. Don't be afraid of falling. 'Cause you know we gon' fly.
ใครที่เคยมาเที่ยวที่นี่เจอเหมือนแอดหรือเปล่านะฮะ แอดว่าแอดเจอดีเข้าให้แล้วนะครับ นั่นนะครับตัวที่1นะฮะ นั่นนะฮะตัวที่2นะครับโผล่ตรงหน้าต่างเลยนะครับเนี่ย
มาออกมาได้แล้ว
แอดโดนแล้วโดนแล้วนะครับทิมไปนี่แล้วบ่แม่บ้านน้ำดอก <laughs> ออกจากวัดวังวิเวการามเก่านะครับ เราก็จะไปต่อที่วัดสมเด็จนะฮะวัดสมเด็จนี่เป็นวัดของชาวไทยนะครับ
สูงไหมครับยาย
วัดวังวิเวการามเนี่ยเป็นวัดของ ชาวมอญนะฮะ
<laughs> อีกไกลไหมครับ <laughs> สู้ไหมสู้ไหม
ส่วนที่นี่นะคะก็จะมีอยู่3วัดค่ะที่ต้องย้ายค่ะก็จะมีโบสถ์วัดวังวิเวการามโบสถ์วัดศรีสุวรรณารามแล้วก็โบสถ์วัดสมเด็จค่ะ
ระหว่างทางขึ้นนะครับ ก็จะมีน้องมัคคุเทศก์นะครับ คอยบริการให้ข้อมูลนะครับ เรื่องของทิปก็แล้วแต่เราจะให้นะครับ จะให้มากให้น้อยก็แล้วแต่เราเลยนะครับ
นี่ดู
ตรงนี้ก็จะเป็นวัดที่3ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดศรีสุวรรณครับเป็นวัดชาวกะเหรี่ยงครับผม
อืม
วัดนี้จะอยู่กลางน้ำครับอยู่พื้นที่ครับ
จะอยู่ลึกกว่าเพื่อนหน่อยใช่ไหม
ครับผม แต่ช่วงหน้าน้ำเยอะครับโบสถ์ได้จมมิดเลยครับมองไม่เห็นเลยครับผม
โอ้
อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์ก็จะเป็นช่วงหลังคาข้างบนนะพี่ประตูข้างหน้าต่างยังไม่โผล่เลยครับ
โอ้โห
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับล่องเรือชม3วัดของเรานะฮะ สำหรับเที่ยวสังขบุรีรอบนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับไม่รู้ว่าจะมีโอกาสมาเที่ยวอีกไหมเพราะว่าระยะทางมันไกลเหลือเกินนะครับ สำหรับทริปสังขบุรีก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าทริปเที่ยวกาญจนบุรีของเรายังไม่จบนะครับเราจะไปต่อที่ไทรโยคแล้วก็มัลลิกานะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
สดิ้งหน่อยสดิ้งหน่อยสดิ้งนิดนึง <laughs>